สวัสดีค่ะ วันนี้สร้างแขนนะคะ แขนตามแบบนะคะ ตีมาเลยค่ะ เส้นกลางแขน ตีมาเลยค่ะ สร้างอยู่ที่ไซส์ L นะคะ ไซส์ L อกประมาณ สามสิบแปด ต้นแขน สร้างแขนใช้ต้นแขนนะคะ ต้นแขน ยี่สิบแปด บวกรวม แปด เท่ากับ สามสิบหก หาร สี่ นะคะ ได้ เก้า เราใช้ เก้า เซนนะคะ มาสร้างเป็นแขนสี่เหลี่ยม เป็นแขนหลักเซนนะคะ วัดออกมาค่ะ เก้า เซน เก้า เซนนะคะ เก้า เซน ได้แล้วตีมาค่ะ วัดออกมาค่ะ เก้า เซน เก้า เซน ตีมาค่ะ จากจุดนี้ลงมา เก้า เซนนะคะ เป็นแขนกรอบสี่เหลี่ยม เป็นแขนสี่เหลี่ยมนะคะ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้า ด้านหลังลง เซนครึ่ง หัวแขนขึ้น สามเซนครึ่ง ในจุดนี้นะคะ สามเซน สามเซนครึ่ง สี่เซนได้นะคะ แล้วแต่ความกว้างของต้นแขน ด้านหน้าแบ่งสามค่ะ เก้าเซนแบ่งสามเท่ากับสามเซน ตรงเนี้ยเขาจะเท่ากันนะคะ เราใช้ในส่วนนี้นะคะ ท้องแขน เซนครึ่ง ลงเซนครึ่งค่ะ ได้แล้วเราก็ตีเลยค่ะ ตอนนี้สี่ด้านนะคะ แบ่งเท่าๆกัน จะใช้วัดหรือใช้กะก็ได้นะคะ เนี่ย ให้เขาแบบเท่าๆกัน เนี่ยก็แบ่งสามแบบให้เท่าๆกันด้านหลังนะคะขึ้นเซนครึ่ง ด้านหน้าขึ้นเซนครึ่ง ด้านหน้าลงเซนครึ่ง ด้านหลังลงหนึ่งเซน ได้แล้วเราวนหัวแขนเลยค่ะด้านหลังนะคะ ในจุดเนี้ยเกือบเป็นเส้นตรงนะคะ ตอนนี้เราจะพับในส่วนของ กิ้งนะคะ กิ้งตรงเนี้ยออกมา ทำเหมือนกันค่ะ พับครึ่ง อันนี้เป็นในส่วนที่เรากิ้งออกมานะคะ อันนี้คือส่วนที่กิ้งออกมา ความยาวแขนตัวเนี้ย แขนข้างบนเขาจะเป็นสั้นเตอๆ แล้วก็มีจีบนะคะ จากหัวแขนวัดลงมาประมาณ สี่นิ้วครึ่ง จากหัวแขนนะคะ สี่นิ้วครึ่ง ตรงท้องแขน ลงมาประมาณนิ้วกับหนึ่งกระเบียด นิ้วกับสองขีดนะคะ หรือว่าสามเซน จากจุดนี้นะคะ โค้งค่ะ เราจะสอบตรงนี้เข้าเซนครึ่งนะคะ จากจุดเนี้ยเซนครึ่งสอบ ได้แล้วก็ตีตรงๆลงมาค่ะ ระบายชิ้นล่าง จากจุดนี้นะคะ เจ็ดนิ้ว ได้แล้วเราโค้งมาเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เราตัดด้านหลังเพราะว่า ตรงหัวแขนเนี่ยเขาจะสูงกว่าด้านหน้า อันนี้ด้านหน้า ที่เราสอบเข้าแล้วตรงนี้เราก็ตัดตรงลงไปเลยค่ะ แขนแล้วก็ตัดออกไปเลยนะคะ เจ็ดนิ้วเนี่ยคือด้านข้าง เราใช้ชิ้นเดียวนะคะ เราจะแยกชิ้นเดียว ชิ้นล่างทิ้งไปเลยค่ะ ชิ้นบนแยกจีบหัวแขน แล้วก็ตัดมาเลยนะคะ ตรงเนี้ยเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ตรงเนี้ย หัวแขนของช่างเนี่ย ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย เวลาสร้าง จะเท่ากับแขนเสื้อเลยนะคะ จะไม่มีเผื่อกระตุกจะเท่าเลย ตอนนี้เราหาหาจีบเนี่ย เวลาเราหาจีบหัวแขนนะคะ เราก็จะใช้จีบประมาณห้าเซน ข้างละสองเซนครึ่ง เราก็แยกห้าเซนเลยนะคะ เพราะว่า เราจะไม่ยกหัวแขนแล้วนะคะ ก็คือใช้เท่านี้เลย แขนเขาเป็นแขนแบบ แนวสั้นเต๋อๆจีบห้าเซน จีบห้าเซนก็เท่ากับเราจะแยกอยู่ที่ สิบเซนนะคะ แล้วก็ วัดมาเลยค่ะ สิบเซน ข้างละห้าเซนนะคะ ข้างละห้าเซนก็เป็นสิบเซนนะคะเนี่ย แล้วก็แบ่งเลยค่ะ ตีออกมาเลยนะคะ เป็น เส้นกลาง ห้าเซน ฝั่งนี้ห้าเซน ก็เท่ากับตรงนี้ห้าเซน ตรงนี้ห้าเซน จีบข้างละสองเซนครึ่งสองจีบนะคะ เพราะว่าแล้วอันนี้ก็ตีตรงๆขึ้นมา เรายกขึ้นมาสักหนึ่งเซน โค้งค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องยกหัวแขนแล้ว เพราะว่าแขนเขาเป็นแนวสั้นเตอร์ แล้วก็หาจีบเลยค่ะ สองเซนจากเส้นกลางนะคะ สองเซนครึ่ง สองเซน สองเซนครึ่ง จีบน่ารักน่ารักนะคะ ลงมาประมาณ สี่เซน สี่เซนนะคะ จีบแบบน่ารักน่ารัก ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ สองเซน สองเซนครึ่ง สองเซน สองเซนครึ่ง ตอนนี้เราดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ให้เขาเท่ากัน สองเซนครึ่งเราก็ตีมาค่ะ จุดนี้นะคะ เท่ากัน สองเซนครึ่ง จีบลึก สี่เซน เราดูในส่วนนี้นะคะ สาม สามเซน แล้วก็วัดมาค่ะ สามเซน จีบลึก สี่เซน ก็ได้จีบแล้วนะคะ แล้วพับหัวแขนค่ะ เช็ควงแขนนะคะ ว่าเขาพอดีกันไหม ได้แล้วเราก็วัดดูนะคะ ไซส์ L เนี่ยวงแขน หลังกับหน้าเนี่ยประมาณยี่สิบสี่เซนครึ่งถึงยี่สิบห้าเซนนะคะ แล้วก็วัดมาค่ะ ยี่สิบสี่เซนครึ่งนะคะ ด้านหลัง ได้นะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าประมาณยี่สิบสี่ก็ใช้ได้นะคะ เข้าได้ เพราะว่าแขนจีบเนี่ยเราจะไม่กระตุกหัวแขนนะคะ เวลากัดเข็มหมุดเสร็จแล้วเราก็เดินด้ายทิ้งไปเส้นหนึ่งแล้วก็จับเข้าเลยค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งตรงนี้นะคะ ให้เขาแบบกลมกลืนกัน แล้วก็แต่งมาตรงๆเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยถ้าเขามีรอยโค้ง ตรงนี้เขาชอบโค้งเราตัดให้เขาเป็นเส้นแบบตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาคับนะคะ ตัดให้เขาออกเป็นแนวตรงๆ ตรงนี้ให้เขาเป็นแนวตรงๆ เพราะว่า เขามีแยกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวคับนะคะ ถ้าเป็นแนวตรงเนี่ยเวลาเข้าเนี่ย เขาจะสวยกว่าเจ้าก็จะตรงลงไปเลยนะคะ อันนี้แขน แขนเขาก็จะสั้นๆ โค้งๆ แล้วก็จะใส่ย้วย ย้วยวันนี้ที่ทำก็คือ มากกว่าครึ่งวงนะคะ เศษสามส่วนสี่ไม่ถึงวงนะคะ ไม่ถึงวง เศษสามส่วนสี่ของข้างเดียวนะคะ สองข้างเนี่ย คือแค่แค่ตรงนี้นะคะ แค่ครึ่งหนึ่งเนี่ย ช่างจะแยกเศษสามส่วนสี่ไม่ถึงวง แต่ถ้ารวมสองข้างเนี่ย ตามแบบเลยก็คือ วงครึ่งเลยนะคะ ย้วยเนี่ยจะเท่ากับวงครึ่งเลยนะคะ รวมสองข้างเนี่ย ก็มามาแยกเลยค่ะ อันนี้เราตี หาเกณฑ์ไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะแยกประมาณเศษสามส่วนสี่ก็ตีเป็นเลขบวกเลยค่ะ อันเนี้ย คือเศษหนึ่งส่วนสี่ของวง ถ้าอันเนี้ยก็คือครึ่งวง ถ้ามาหนึ่งสองสามช่องนี้ก็คือเศษสามส่วนสี่ ถ้าสี่ช่องเลยก็คือหนึ่งวงนะคะ แต่นี้เราจะแยกหนึ่งสองสามคือเศษสามส่วนสี่ เราก็แยกเลยค่ะ ตัดแยก เขาแยกเยอะนะคะเราตัดถี่นิดนึงประมาณช่องหนึ่งเนี่ยช่องหนึ่งเนี่ยสองเซน เพราะว่าถ้าตัดห่างเนี่ย เขาแบบว่า แยกเยอะเนี่ยเขาจะหักหักนะคะ เราตัดเขาถี่นิดนึงได้ ในส่วนนี้เราไม่ใช้นะคะเราเอาแค่เศษสามส่วนสี่ของบงแล้วก็กะมาค่ะ ให้เขาแบบ มาถึงฝั่งนี้เลยนะคะฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เราก็กะดู ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กัดเลยค่ะ ข้างล่างเนี่ยเราไม่ต้องวัดนะคะว่าเท่าไหร่เราเอา กะข้างบนให้เขาเป็นแนวออกแบบกลมๆ ให้เขาเป็นแนวเหมือนกับเราหา กระโปรงย้วยอะค่ะเหมือนกับเราหาแบบกระโปรงย้วยอะเราจะต้องวัดแบบ วัดมุมให้เท่าๆกันอย่างเงี้ย นี่ก็ห่างไปนิดนึงขยับ เรากะแต่ตรงนี้นะคะตรงนี้คือเราปล่อยเขาเขาจะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เราให้เขาออกมานิดนึง เพราะเวลาช่วงที่เขาหักเนี่ยเขาจะหาย เวลาเข้าเนี่ยเราจะต้องมีขลิบ เพราะว่าผ้าเขาจะตึง เราก็ให้เขาออกมาได้ที่เหลือเนี่ยประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะเนี่ย เอาออกมาให้เขาเต็มได้ เพราะอะไรที่โค้งมากๆเนี่ยเขาจะหายไปนิดนึง แต่นี้เราก็แต่งเลยค่ะ อันนี้แค่ครึ่งของแขนนะคะ เพราะแขนเนี่ยเขาตรงโค้งน้อยๆเนี่ยเขาจะต่อตรงกลาง ตรงด้านตรงข้างเนี่ยก็คืออยู่ตรงด้านข้าง วางผ้าแนวด้านข้างเนี่ยเป็นแนวตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาจะตกเฉลียงไปเองนะคะ เพราะว่าเขาย้วยเยอะ แล้วก็แต่งเลยค่ะ เอาไปด้านล่างนะคะ เป็นชั้น เป็นชั้นล่าง อันนี้คือชั้นล่างนะคะ แล้วก็แต่งให้เขากลมกลืนกันนิดนึง ชั้นที่สอง เราก็จะห่างขึ้นมาสัก ประมาณสองเซน ในจุดตรงเนี้ย ตรงปลายเนี่ยใช้เส้นเดียวกัน ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวช่างจะประกอบแขนให้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆกัดเข็มหมุดเสร็จอันเนี้ยทิ้งไปได้เลยนะคะ แต่อันนี้ช่างจะเอาไว้ให้ให้เห็นแนว วิธีการเย็บของแขนชิ้นล่างนะคะ เราตัด แล้วก็เข้าตรงข้างนี้ก่อนนะคะ เข้าก่อนแล้วก็เย็บริม พอได้สองชิ้นเราก็เอามาซ้อนกัน แล้วก็เอามาเข้าในจุดนี้นะคะ ในจุดนี้เขาหักถ้าเข้าเป็นวงกลม จะเข้ายาก เอา ต้องเอามาแบบซ้อนกันแล้วก็ ไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าข้าง แล้วก็ค่อยเย็บริมนะคะ คือเข้าข้างก่อนโค้งแบะแล้วก็ค่อยเย็บริม ก็จะประมาณนี้แขนเขาออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นย้วย ชิ้นย้วยเนี่ยถ้าไม่ชอบแบบยาว ก็สั้นกว่านี้ได้นะคะ ประมาณ เนี่ยออกมาก็จะประมาณนี้ย้วยเยอะๆ ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ